ยำปูเค็มครับ สูตรโบราณของผมเองวันนี้ผมซื้อปูเค็มมาจากวัดหลวงพ่อโสธรฮะเราก็ลวกน้ำฮะเอาน้ำร้อนฮะต้ม ลวกสักหน่อยฮะ เป็นสูตรของพี่แจ๊ดบอกมาครับเราไม่ได้ไปทำเลยให้มันสะอาดนิดนึงสีสันสวยงามฮะ แกะออกมาแล้วครับปูเค็ม ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมว่านะ ที่บ้านผมมาที่ผมเคยกินนะฮะ มันจะเหลืองอ๋อยเลยนะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปฮะบีบมะนาวลงไปแบบนี้ฮะ บีบมะนาวลงไปแบบนี้ฮะ นะบีบมะนาว ยำฮะมะนาว แล้วก็ นี่ครับ มะนาวเพิ่มเติมตรงฝามันฮะ ที่มันจะอร่อยฮะ มันไม่เหลืองครับผมเคยกินสมัยก่อนแม่ ทำให้กินจากตลาดบางบ่อเนี่ย มันเหลืองฮะ แล้วก็ใส่นี่ลงไปฮะวันนี้ไม่ได้เน้นอาหารนะเน้นกินครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เตรียมไว้ฮะไม่เน้นทำอะไร พริกขี้หนูโรยเข้าไปฮะ โรยเข้าไปฮะ นี่ครับยำปูเค็มฮะ จริงๆแล้วเอากรรไกรตัดขาเขอออกสักหน่อยนึง นี่ฮะ ยำปูเค็ม แล้วก็วันนี้พิเศษครับมีเต้าหู้นี่เต้าหู้โบราณ แม่ไม่ได้กินสนานวันนี้ไปช่วยนาลีเขา ไป ตลาด ไป ซื้อพวกกะเพราตอนเช้าครับปกติก็สั่งให้ฮักแมนเขาไปรับแต่วันนี้ไป วันอาทิตย์ก็เลยไปดูกับข้าวกันก็ได้เต้าหู้มาครับเต้าหู้ยี้เนี่ย เต้าหู้ยี้คลุกข้าวไม่ได้กินนานมากนะบอกตรงฮะ ปูเค็มด้วยฮะ วันนี้ก็ลองไหนๆเต้าหู้ยี้ลองเต้าหู้ยี้ก่อนเมื่อก่อนที่บอกตรง ตัวเนี่ยซื้อมาจากวัดหลวงพ่อโสธรแล้วกินไปแล้วรอบไม่ได้ถ่ายคลิป แล้วก็วันนี้ เอาเต้าหู้ยี้ก่อนละกันฮะเป็นยังไงบ้างเหลืองๆป่ะ ปกติแล้วเนี่ยต้องคลุกข้าวนี่ต้องคลุกมือนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันจะออกไปอย่างนี้นะ กลิ่นเป็นไง กลิ่นหอมเนี่ยครับ แล้วก็ บีบมะนาวหน่อยนึงฮะ แล้วก็ใส่พริกนิดนึงฮะ หอมแดงลงไปฮะ จริงๆเราคลุกมือเลยครับ เอ๊ะเราจะกินมือไปเลยให้มันจบไปเลย กินมือนึกถึงโบราณนึกถึง พ่อแม่สมัยก่อนเนี่ย คนโบราณเราฮะ กินมือกันนี้ครับ เวลาที่ผมไปเที่ยวนะผมก็ ไปเห็นพวก บางที่นะเขาก็ยังกินมือกันอยู่นะ พวกคนไทยที่ต่างประเทศนะฮะนี่ครับชิมดูครับ อร่อยอร่อย อร่อยครับ เฮ้ยผ่านเลยครับอร่อยครับ เต้าหู้ยี้อร่อย กินมือซ้ายถ่ายมือขวาเพราะว่า จะได้เห็นใกล้ๆฮะ อร่อยครับ เต้าหู้ยี้เขาอร่อยจริง ปูเค็ม ปูเค็มเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะแค่แล้วกินนะเจอตัวที่ไม่อร่อย นะครับแล้วก็ มาเทๆลงไปเลย นะพวกมันย่องๆพวกนี้ฮะ มันก็ บีบมะนาวเพิ่มนะครับ นะคลุกข้าวเข้าไปครับ ใครที่ อยู่แถวๆ สมุทรปราการชลบุรีนะ แถวนู้นฮะยำปูเค็มนี่น่าจะเป็นอาหารที่คุ้นเคยนะ แต่ทางเหนือเนี่ยเมื่อเช้าผมเดินหาไม่มีเลยครับอยากจะกินยำปูเค็มซื้อปูเค็มใหม่ไม่มีเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน แบบ มันเคยกินแล้วรอบหนึ่งมันไม่เหมือนกับที่ผมเคยกินผมก็เลยหาใหม่แต่ไม่มีก็พอได้พอได้ อร่อย จะได้เลยครับ มันอย่างนี้เลยใช่ โอเคเลยครับ ยำปูเค็มใช้ได้นะครับ อร่อยอร่อย หมดแล้วตัวนึง กี้ตัวไหนกินตัวไหนไป ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้อร่อยครับนี่ครับมันต้อง สดอย่างเงี้ย มันจะต้องแบบมีมันเหลืองๆหยองๆแบบนี้นะ แล้วแม่เขาจะเอาช้อนนะเอาช้อนอีกฝั่งหนึ่งอะแคะ เสร็จแล้วก็มาคลุกข้าวกินฮะ แล้วก็ไปต้มกะทิปูเค็มก็เป็นอาหารอีกหลักที่ผมอยากกินต้มกะทิสายบัวเนี่ยไม่ได้กินนานแล้ว เดี๋ยวมันหน้าผมจะต้องทำกินนะครับ ตอนนี้เนี่ย มุมกล้องมันไม่สะดวกกินสองมือนะเดี๋ยวผมจะ หาวิธีกินแบบสองมือก่อนนะครับแหมจะได้ฉีกเฉกกินได้แหมน่ากินจริงๆครับ ผมขอเพิ่มนี่นะครับ เต้าหู้ยี้ฮะอุ้ยหกไม่เป็นไร เต้าหู้ยี้ผมกินสองมือแล้วครับ เต้าหู้ยี้เนี่ยมันต้องเหลืองอย่างนี้นะ แล้วเมื่อกี้ผมทิ้งไว้ที่ปูตัวนี้ฮะปูตัวนี้นะครับ แบะมันจะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันหยองๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเราก็มันหยองๆเนี่ยออกมาเนี่ย ถ้าเป็นแม่นะ แม่ แม่ผมเนี่ยเขาจะเอาช้อนนะคลุก เนี่ยคลุกนี้เราก็ เม็ดเล่ปนกันไปเลยครับทั้งเต้าหู้จริงๆแล้วเป็นข้าวหอมมะลิข้าวสวยแล้วจะดีมาก ผมก็ใส่พริกลงไปหน่อยฮะ แล้วก็กินฮะข้าวมันแฉะไปนิดนึงฮะ ปูเค็มนี่ สุดยอดครับ ตัวนี้โอเค บางตัวไม่โอเคนะครับปูเค็ม บางตัวมันไม่สด แต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะหยองๆนี่ครับอร่อยครับ
ต้องกดปิดเลยเหรอ ไม่จะกด stop
ไม่เป็นไรจ้ะอร่อยมากเลยครับ ไม่ได้กินอย่างนี้มา30 ปี ผมลองกินผัก มีความสุข เราได้กินของโบราณ ในแบบที่เราเคยกินในวัยเด็ก
มันจะกินแบบ แม่ก็บอกโห
นี่คือความสุขสุดยอดของ การกินแล้วครับ
ตัดแยกของท่านแหละ
เพราะว่า ความอร่อยคือความคุ้นเคยในวัยเด็ก ความอร่อยคือความคุ้นเคยในวัยเด็ก เรากินอะไรก็แล้วแต่แล้วเรา relate เปรียบเทียบได้กับของที่เรากินในวัยเด็กมันก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวแม่เขาชอบเอาช้อนนี่แคะเอาปลายช้อนนี่แคะ แคะลงไปอ่ะหนูกินสิลูกแม่แคะให้แล้ว ก็มาคลุกข้าวแต่เป็นข้าวสวยร้อนๆสีขาวเขาจะอร่อย สุดยอดครับ
อร่อย
แก้มด้วย
กินตัวแม่ใจให้
มะเขือหน่อย โอเคคลิปนี้ หวังว่าใครที่ดูฮะก็คงจะหวนนึกถึงวัยเด็ก อยู่กับพ่อแม่อยู่กับปู่ย่าตายาย กินเต้าหู้ยี้คลุกข้าวยำปูเค็มนะฮะ หวังว่า ความสุขที่เราได้หวนได้ไปวัยเด็กเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตมีความสุขนะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ